เสียงลมพัดผ่านยอดไม้ใหญ่ แว่วหวีดหวิวปะทะโสตประสาท ท่ามกลางความเงียบสงัดของป่าทึบแห่งหนึ่ง ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย สถานที่ที่แม้แต่แสงแดดก็แทบไม่อาจลอดผ่านได้เต็มที่ คำชะโนดพื้นที่ลึกลับที่ตั้งอยู่ในอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี มีเรื่องราวมากมายถักทอ เป็นตำนานผ่านกาลเวลาและหนึ่งในนั้น คือเรื่องของพญานาคราชผู้เป็นเจ้าแห่งโลกบาดาล คำว่าคำชะโนดมาจากคำว่าคำที่แปลว่าพื้นที่ป่า และชะโนด ซึ่งเป็นชื่อของต้นไม้ชนิดหนึ่งลักษณะคล้ายปาล์มสูงชะลูด และขึ้นหนาแน่นเฉพาะพื้นที่นี้เท่านั้นชาวบ้านเชื่อว่าพื้นที่คำชะโนด คือดินแดนเชื่อมต่อระหว่างโลกมนุษย์กับเมืองบาดาล เป็นเขตต้องห้ามสำหรับผู้ไม่มีศรัทธา และเป็นสถานที่ประทับของพญานาคผู้ศักดิ์สิทธิ์นามว่าพญาศรีสุทโธ ตำนานเล่าว่าพญาศรีสุทโธ เป็นพญานาคผู้มีฤทธิ์มาก มีราชาเป็นพี่น้องร่วมสายโลหิตกับพระยาสุวรรณนาค เจ้าแห่งแม่น้ำโขงทั้งสององค์แบ่งปกครองคนละฝั่งของลำน้ำ และเกิดข้อขัดแย้งจนต้องสู้รบกันอย่างรุนแรง สถานที่ซึ่งเชื่อกันว่า เป็นประตูเชื่อมต่อ ระหว่างโลกมนุษย์กับเมืองบาดาล สถานที่ที่พญานาคผู้ยิ่งใหญ่ คือพญาศรีสุทโธ และพระชายาแม่ย่าศรีปทุมมา สถิตอยู่ แม้คำชะโนดจะมีลักษณะเหมือนเกาะกลางป่า ล้อมรอบด้วยน้ำ แต่น้ำนี้ไม่เคยแห้ง ไม่เคยลดระดับ และไม่มีผู้ใดสามารถเจาะบาดาลบริเวณนั้นได้สำเร็จ มันจึงกลายเป็นความเชื่อ ว่าน้ำเหล่านี้เชื่อมกับเมืองบาดาลของพญานาค ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าว่า เมื่อหลายร้อยปีก่อน บริเวณแถบนี้เคยเป็นพื้นที่ของนครหนองกระแส นครแห่งอารยธรรมลุ่มน้ำโขง ที่เจริญรุ่งเรือง และมีเรื่องราวหนึ่ง ที่เล่าสืบต่อกันมา จนกลายเป็นตำนาน คือศึกระหว่างพญานาค กับพญาสัตตนาคผู้ปกครองอีกฟากฝั่งของลุ่มน้ำ ว่ากันว่าพญาศรีสุทโธได้พ่ายแพ้ในการศึกครั้งนั้น และต้องหลบลี้มายังเกาะกลางน้ำ ซึ่งต่อมาก็คือคำชะโนดพญาศรีสุทโธ ขอให้ดินแดนนี้กลายเป็นดินแดนต้องห้ามสำหรับมนุษย์ แต่ก็ไม่อาจห้ามได้ตลอดกาล เมื่อกาลเวลาผ่านไป ผู้คนเริ่มเข้ามา บางคนมากราบไหว้ บางคนมาแสวงโชค และบางคนมาท้าทาย มีเรื่องเล่าว่า วันหนึ่ง ชายคนหนึ่งจากต่างถิ่น เดินทางมายังคำชะโนด พร้อมความตั้งใจจะพิสูจน์ว่า สิ่งที่คนร่ำลือกันนั้นไม่เป็นความจริง เขานำเครื่องมือขุดเจาะ มาทดลองเจาะพื้นดินในเกาะ หวังจะหาน้ำบาดาล หรือสมบัติที่ซ่อนอยู่ แต่ทันทีที่เขาเริ่มลงจอบ พื้นดินก็สั่นสะเทือน และมีเสียงคล้ายงูขนาดใหญ่เลื้อยใต้ดิน ชายคนนั้นไม่เชื่อ เขายังคงเจาะต่อไป จนมีน้ำสีดำคล้ำพวยพุ่งพุ่งขึ้นจากดิน เขาตกใจ พยายามจะหยุด แต่ช้าไปแล้ว น้ำนั้นมีแรงดันสูง จนพุ่งทะลักขึ้นมา และท่วมอุปกรณ์ทุกชิ้น เขาหนีออกจากเกาะแทบไม่ทัน จากวันนั้น เครื่องมือทั้งหมดจมอยู่ใต้ดิน และไม่มีใครสามารถขุดมันขึ้นมาได้อีกเลยคำชะโนดไม่ใช่เพียงแค่สถานที่ท่องเที่ยว แต่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ มีผู้คนจำนวนมาก เดินทางไปกราบไหว้พญานาค ด้วยความเชื่อว่าจะได้พร เรื่องโชคลาภ หน้าที่การงาน บางคนก็ฝันเห็นงูใหญ่ บางคนฝันเห็นต้นชะโนดโบกมือเรียก และเมื่อเดินทางไปถึงจริง ฮ่าฮ่า ก็เกิดเหตุการณ์ที่เหมือนเคยฝันไว้ทุกประการ แต่ไม่ใช่ทุกคนจะได้รับการต้อนรับ หากมีจิตคิดลบหลู่ หรือคิดแสวงหาผลประโยชน์จากคำชะโนด มักจะเกิดเรื่องไม่คาดฝันเสมอ หนึ่งในเรื่องที่เล่ากันมากที่สุด คือชายผู้หนึ่ง เคยขโมยน้ำในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ กลับไปขาย หวังจะร่ำรวย จากความเชื่อของคน แต่เมื่อเขากลับถึงบ้าน ลูกชายของเขาเริ่มมีอาการคล้ายคนถูกของ พูดแปลกๆ ตาเหลือก เขาพาไปรักษาที่ไหนก็ไม่หาย จนสุดท้าย ต้องนำขวดน้ำนั้น กลับไปคืนที่เกาะ แล้วขอขมาขออโหสิกรรม ลูกชายของเขาจึงหายเป็นปกติในคืนถัดมา ต้นชะโนดนับพันต้น บนเกาะแห่งนี้ ดูเหมือนจะมีชีวิต ใบของมันพริ้วไหว แม้ไม่มีลม และบางคืน ผู้ดูแลเกาะ มักเห็นเงาของหญิงสาว ในชุดไทยโบราณ เดินอยู่กลางลานพิธี ก่อนจะหายวับไปต่อหน้าต่อตา เสียงขลุ่ยเบาๆ ที่ลอยมากับลมยามค่ำ เสียงระฆังลางๆ ที่ดังขึ้นเองในยามไร้ผู้คน และภาพของงูใหญ่ ที่ปรากฏเพียงชั่วครู่ในบ่อน้ำ คือสิ่งที่นักแสวงบุญหลายคนเคยพบเจอ และเชื่อว่าเป็นการปรากฏตัวของพญาศรีสุทโธ มีผู้หญิงคนหนึ่ง เป็นแม่ค้าขายลอตเตอรี่ เธอมากราบไหว้พญานาค พร้อมบนบานขอเลขเด็ด คืนนั้นเอง เธอฝันเห็นงูใหญ่เลื้อยพันขา และพาเธอเดินไปยังต้นชะโนดต้นหนึ่ง งูนั้นเลื้อยเป็นตัวเลขบนพื้นดิน เธอตกใจตื่น จำเลขนั้นได้แม่นยำ และเมื่อลองเสี่ยงโชค เธอก็ถูกรางวัลใหญ่ ชีวิตที่ลำบากมาตลอด เปลี่ยนไปในพริบตา เธอกลับไปคำชะโนดอีกครั้ง เพื่อนำพานบายศรีชุดใหญ่ ไปแก้บน พร้อมสัญญาว่า จะดูแลผู้ยากไร้ แทนบุญคุณพญานาค เรื่องเล่าแบบนี้ยังคงมีต่อไปอีกมากมาย และแม้จะมีการศึกษาทางวิทยาศาสตร์ เข้ามาตรวจสอบคำชะโนด ก็ยังคงเป็นปริศนาที่ไม่มีใครสามารถอธิบายได้ครบถ้วน กลายเป็นสถานที่แห่งความศรัทธา และแรงดึงดูดจากพญานาค เมื่อคุณย่างเท้าเข้าสู่คำชะโนด อย่าลืมพนมมือ กล่าวขออนุญาต ตั้งจิตให้บริสุทธิ์ และอย่าคิดลบหลู่ เพราะที่นั่นไม่ใช่เพียงแค่ป่า ไม่ใช่เพียงเกาะกลางน้ำ แต่คือดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อมต่อระหว่างโลกมนุษย์ และโลกของพญานาค ตำนานที่ยังมีลมหายใจ ก็จบไปแล้ว กับตำนานคำชะโนด